สวัสดีครับ อยู่ผม Rinaldo Channel และแล้วก็ถึงวันเก็บผักบุ้งนะครับ เราก็จะเก็บต้นใหญ่ไปก่อน ได้กินแล้วนะครับของจากฟาร์ม <laughs> ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ เป็นคนปลูกนะคะ จะเลือกเอาต้นใหญ่ๆไปก่อน ต้นเล็กๆเราก็ไม่ต้องเอาไง ต้นใหญ่ๆ และตอนนี้เราก็ทำสุกี้อกไก่นะคะ แล้วก็จะใส่ผักบุ้ง ที่ปลูกเองปลอดสารพิษนะคะที่บ้านค่ะ เพิ่งเก็บครั้งแรก ปลูกได้กี่อาทิตย์นะ 3 อาทิตย์ค่ะเนี่ย 3 อาทิตย์ได้ขนาดนี้นะคะ ก็สวยละ แล้วเราจะมาทำสุกี้อกไก่กันนะคะ จะแห้งก็ได้จะน้ำก็ได้ค่ะ อร่อยมาก แล้วใส่วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นนะคะ ใส่ใบขึ้นช่าย แล้วก็ใส่ต้นหอม ใบขึ้นช่ายต้นหอมนะคะ น่ารับประทานมากค่ะ อาจจะเป็นสุกี้แห้งก็ได้นะคะ
ต่อมาเราก็จะมาทำการถอนวัชพืชนะครับ ถอนหญ้าถอนอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราปลูกนะครับ เพราะว่ามันจะมาแย่งปุ๋ยแย่งสารอาหารเนาะ จะทำให้พืชที่เราปลูกเติบโตช้านะครับ หรือโตได้ไม่เต็มวัยเท่าไหร่ ก็ถอนด้วยมือนะครับ เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะ ต่อไปเราก็จะมามัด ต้นฟักที่เราได้ปลูกไว้นะ ฟักม่วง ให้ขึ้นมาเนาะ เราจะมัดเชือกลงไปลงไปลงไปนะ แล้วก็เดี๋ยวต้นฟักมันก็จะเลื้อยตามเชือกขึ้นมาเกาะตรงนี้นะ แล้วก็ทั้งเสานี้ก็จะเป็นฟักม่วงนะต้นฟักนะฮะ โอเค เดี๋ยวมัดเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู นี่ครับเรียบร้อย นี่ก็จะมีเชือกขึงระหว่างเสานู้นกับเสานี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีข้างบนลงล่างเนาะ เลื้อยขึ้นเต็มนี่เลยนะครับ สวยงาม อาทิตย์ก็จะตกแล้วครับ ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ แสงกำลังสวยเลย นี่ เราจะมาทำการย้ายผักกาดแก้วนะครับ หรือผักสลัดเนาะ ลงแปลงนะ เพราะมันโตได้ทีละ เราจะทำมาหลายวันละ เดี๋ยวทำนู่น เดี๋ยวทำนี่ โอเค ลุย ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงแบ่งปันความรู้เนาะวันนี้ก็มีคำคมที่รู้สึกว่าเหมาะเหลือเกินกับช่วงโควิดนะครับสำหรับใครบางคนที่กำลังโดนพายุลูกใหญ่โหมกระหน่ำชีวิตอยู่นะครับ ก็มีคำคมที่ว่าพายุทุกลูกไม่ได้เข้ามาเพื่อขัดขวางเส้นทางชีวิตของเราอย่างเดียว บางลูกก็เข้ามาเพื่อเคลียร์ทางเดินชีวิตให้เราเหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย